สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวใต้ตาคมผมยาว เอ้ยไม่ยาวแล้วสิเนอะเพิ่งตัดมา วันนี้ผมสั้นนะคะ วันนี้นะคะพี่เมย์จะมารีวิวแกงไตปลานะคะ อันนี้จะเป็นแกงไตปลาสำเร็จรูปนะคะของเอกอร่อยค่ะ เป็นสินค้าของพี่เอกชัยนะคะ พี่เมย์สั่งมาจากเพจของพี่เอกชัย เอ้ยเพจอะไรนะ เพจเอกอร่อยค่ะ 1 ขวดนะคะ สามารถแกงได้ 2 ครั้ง ก็คือจะใช้ครั้งละครึ่งขวดนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำ600กรัมค่ะ อันนี้คือพริกแกงที่เราตวงไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปผสมในน้ำนะคะ ผักที่ใช้นะคะ เราสามารถเลือกผักได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้ใส่มะเขือฟักทอง ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาสบะย่างค่ะ เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงนี่แหละค่ะ มาละลาย มันหอมนะคะ กลิ่นหอมมาก อันนี้คือทำง่ายนะคะ เหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่ค่ะ คนที่แบบทำกับข้าวไม่เป็น ตวงส่วนผสมอะไรไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมาก ละลายพริกแกงไตปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้น้ำเดือดอีกรอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาย่างลงไปนะคะ ตามด้วยผักที่สุกยากนะคะ ก็คือฟักทองค่ะ เราก็ใส่ฟักทองลงไป ต้มฟักทองให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยใส่พวกมะเขือและผักอื่นๆลงไปค่ะ เราต้มฟักทองจนเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว เพราะว่าถ้าเราใส่มะเขือไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ พร้อมกับฟักทองอะค่ะ มะเขือมันจะสุกเร็วนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเละค่ะ ไม่น่ากิน อันนี้คือพี่เมย์ไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรเพิ่มเลยนะคะ ก็คือใช้น้ำอกร้อยแล้วก็ พริกแกงไตปลาครึ่งขวดค่ะ แกงสุกแล้วนะคะ ก็คือผักอะไรสุกแล้ว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ โรยใบมะกรูดลงไป แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ วันนี้ทำทานกับขนมจีนนะคะ ถามว่ารสชาติเป็นยังไง ก็คือมันจะติดรสหวานหน่อยนึงอะค่ะ ถ้าให้คะแนน 10 คะแนนนะคะ พี่เมย์ให้ 7 คะแนนค่ะ เพราะว่า แกงไตปลา พี่เมย์รู้สึกว่ามันต้องมีรสเค็มหน่อยนึงนะคะ จะมีเค็มนำ แล้วก็อาจจะมีหวานปลาแรมหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือถ้าทางใต้จริงๆนะคะ เหมือนที่แม่เมย์ทำอะไรเหลืออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแกงไตปลาเขาจะไม่ใส่น้ำตาลกันนะคะ จะไม่มีรสหวาน ก็คือถ้าแต่คืออันนี้เหมือนกับว่าเขาดัดแปลงให้แบบ กินได้ทุกภาค คือแบบรสกลางๆนะคะ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ แต่ว่าติดหวานไปหน่อยนึง ถ้าชอบแบบรสจัดนะคะ รสจัดจ้านนะคะ แบบใต้แท้ๆเลย ก็คือให้ใส่พริกแกงเพิ่ม แล้วก็ เพิ่มไตปลาลงไปอีกค่ะ เพราะว่าถ้ากินแล้วจะรู้สึกติดหวานจริงๆค่ะ